สวัสดีค่ะ
เอาที่เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
เทศกาลดราก้อนบอล
สนุกมากค่ะ คือข้างในคือเอาจริงๆเวอร์กว่าที่หนูคิดมาก เพราะว่าเขามีหุ่นแบบตัวไซส์เท่าคนจริงแบบเยอะมากข้างในค่ะ
อ่า
คนที่อินดราก้อนบอลน่าจะชอบ
ใช่
ได้นะ
เป็นไงบ้างแต่ละห้องแต่ละโซนเป็นไงบ้าง
เอาจริงๆ หนูรู้สึกว่าเขาทำ detail ไปเยอะมาก แบบว่ามีมีเล่าเรื่องราวด้วยว่า อันนี้คืออะไร
ซีนไหน
สิ่งนี้คือซีนไหนอะไรเงี้ย ซึ่งคิดว่าคนที่ชอบมากๆ หรืออินมากๆอะมานิทรรศการนี้น่าจะแบบ enjoy มากๆแน่นอน
เออจะ
หมายถึงว่ารวมทุกภาคไว้ในนี้เลย
รวมทุกภาคไหม
ใช่ไหม
อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่ามีแบบตัวละครหลักๆก็คือครบ
อย่างอย่างเราสองคนอะไรที่ทำให้หลงรักเรื่องนี้ไหม
อ่ะฮะอ๋อ คือหนูอ่ะ หนูรู้สึกว่าดราก้อนบอลเป็นเรื่องที่ทุกคนโตมาด้วยอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบทุกคนต้องเคยได้ยิน
อ่ะ
ทุกคนต้องรู้เรื่องราวมาพอสมควรว่าเออมีตัวละครนี้อยู่ชื่ออะไรเฮ้ยเขามีพลังประจำตัวแบบมีท่าอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบมันเข้าถึงคนไทยได้ง่ายงี้ดีกว่า
เออ
เพราะว่าคนไทยทุกคนรู้จักอยู่แล้วดราก้อนบอล
อืม เอาจริงๆ อย่างหนูอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดูมากขนาดนั้น แต่ว่ารับรู้มาตลอดว่าดราก้อนบอลคืออะไร มีตัวละครที่แบบดัง
ใช่ใช่ใช่
ๆอย่างโกคูเบจิต้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้จักค่ะ
เชิญชวนหน่อยถึงวันที่สิบเก้า
ค่ะก็อยากเชิญทุกคนนะคะ เข้ามาดูนิทรรศการนะคะบอกเลยว่าพี่ๆทุกคนตั้งใจทำมากๆ เพราะว่างานข้างในคือละเอียดแล้วก็สนุกมีเกมให้เล่นด้วยมีกิจกรรมด้วยนะคะ
เก้าตุลา
ก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
ใช่ enjoy ค่ะ สนุกมาก
จอยค่ะเออ
อ่ะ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 ก่อนแล้วกันนะคะเห็นบอกว่าคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต ค่ายที่จะเกิดขึ้น
ไม่
บอกว่าขอ
ๆอ๋อ
เออ
ไม่รับของขวัญขอเป็นเงินเพื่อไปช่วยน้ำท่วมกับ ชายแดน
ค่ะ ก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้แจ้งอีกทีนึงว่าจะเอากล่องไว้ที่ไหนค่ะ
อ่ะใครทำไมจะถึงอ่ะตั้งใจตรงนี้อ่ะ
ตั้งใจอยากทำตรงนี้
จริงๆ ความคิดแรกเลยคือมาจากคุณแม่ด้วยค่ะ แม่ก็แบบเหมือนรู้สึกว่า ของขวัญมันแบบว่าได้เยอะมาเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็บ้านก็จะเต็มแล้วด้วยก็เลยรับเป็นสิ่งนี้ดีกว่า เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่า
เออจริงเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเราได้เอาแบบแบ่งปันตรงนี้
ก็ดีค่ะ รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเราสามารถช่วยได้นะตอนนี้
แล้วที่แบบแฟนคลับว่าไงบ้างพอเราแบบแจ้งออกไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับข่าวสารตามที่แบบแจ้งไปแล้ว
น่าจะมาร่วมทำบุญด้วยกันใช่ไหมคะคิดว่าอย่างนั้นไหมแฟนคลับ
ก็หวังว่าค่ะ ไม่ต้องซื้อของขวัญมาเยอะนะคะ เอาเป็นสิ่งนี้มาแทนดีกว่าค่ะ
เราตั้งใจคือน้ำท่วมนี่คือที่ที่ไหนนะคะที่น่านหรือว่าเรามองมาหรือยังว่ายังไงหรือว่า
คิดคิดว่าน่าจะที่
ถึงในชายแดนจะไปจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ เหมือนแม่มองไว้ทางเป็นมูลนิธิกับโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปกติเราทำอะไรแบบนี้บ่อยไหมคะลูก
ส่วนใหญ่จะเป็นวันเกิดค่ะ
เราเป็นวันเกิดอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบขอในวันคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงแบบตั้งใจที่แบบสองในสองจุดนี้แหละเป็นของความสำคัญนะตอนนี้
เออ
เห็นข่าวต่างๆนานา
ใช่ค่ะก็ก็เป็นที่ข่าวสารเลยล่ะ
หรือว่าเราติดตามข่าวเราเป็นห่วง อะไร
อ่ะเป็นไงบ้างครับตอนตอนช่วงนี้เห็นข่าวเรารู้สึกไงบ้างกับตัวเราเอง
เออ รู้สึกยังไงบ้างเหรอคะเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าพวกหนูซ้อมคอนกันหนักมากๆก็ถ้าสมมติว่ามีเวลาที่แบบเราสามารถติดตามข่าวสารได้เราก็จะพยายามติดตาม
เห็นข่าวว่ามันสะเทือนใจไหม
ก็คิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะสะเทือนใจตามๆไปนะ
เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงทุกคน
ไอ้อย่างไรคนไอ้อย่างไรคุณชื่นชมเราว่าแบบว่าเอาเงินตรงนี้ไปบริจาคตรงนี้
เอาใจช่วย
ช่วย
หลายคนชื่นชมเราว่าเออความคิดดี
ไม่อยากให้มองว่าแบบต้องมาชื่นชมอะไรเลยค่ะแบบว่าถ้าสมมติว่าช่วยได้ก็ช่วยจริงๆค่ะ
คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น ถามตัวลินด้วยก็ได้ เป็นไงบ้างความพร้อมตอนนี้
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เหลือเข้าหอ เหลือเข้าสถานที่จริงค่ะ ก็เดี๋ยวมีคอนเกิดขึ้นวันที่สองนี้ค่ะ ก็ใกล้แล้วที่สองวัน
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมกับคำนี้หรือว่าแบบโอ๊ยชินแล้วขึ้นบ่อย
อุ้ยไม่ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะอันนี้เป็นคอนแรกของ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ด้วยที่รวมทุกศิลปินในค่ายค่ะ ก็ มีโชว์พิเศษค่อนข้างเยอะเอาพูดตรงๆว่ามีโชว์พิเศษค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันไม่ใช่คนเดียว มันไม่ได้มีแค่เราเจ็ดคนเนาะ มันมีพี่ๆศิลปินอื่นๆในค่ายด้วยเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะต้อง ทำงานเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
ในคอนนี้
spoil ได้ไหมว่าแบบเอ้ยเราจะเจออะไรนะในงาน
จริงค่ะ
เอา
ความพิเศษความพิเศษ
มันจะมีหนูว่าเป็นโชว์ที่ทุกคนอยากดูไงด้วยว่า เพราะมันจะมีการได้ยินมาเล็กๆว่าเฮ้ยแฟนคลับอยากเห็นโชว์นี้แฟนคลับอยากเห็นโชว์นี้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีหรือเปล่านะ
หรือเปล่านะเอาแสดงว่าทำการบ้านมาแล้วว่าเฮ้ยแฟนคลับเราต้องการอะไรบ้างถูกไหม
เอาจริงส่วนตัวเป็นพวกหนูอยากทำด้วยแล้วค่ะ แล้วก็ แฟนคลับเขาก็ดูอยากเห็นด้วย
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เองสองคนมีอะไรแบบกังวลไหมคะแบบที่เราแบบกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ความพร้อมต่างๆหรือว่าก็ไม่มีพร้อมหมดแล้ว
เอาจริงๆหนูว่ามันก็แอบชิวๆเราเล่นค่ะเออ
อ๋อ
คือเหมือนมันมีแบ่ง part แหละเรารับผิดชอบกันหลายส่วนอะไรเงี้ย แต่ว่าพอศิลปินมันเยอะมันก็เลยแบ่งๆกันทำงาน
อืม
รอมาฟินกันเนาะวันนั้น บัตรยังเหลือไหมเนี่ย
ไป
ฟินไหมนะ
ชวนหน่อยชวนหน่อยชวนหน่อย
เออก็สำหรับคอนเสิร์ต เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Multiverse นะคะยังซื้อบัตรได้อยู่
ใช
มาดูกั่นเยอะๆเพราะว่าแบบเราขนโชว์มาเยอะมากนะคะห้าสิบกว่าเพลง คอนกว่าสี่ชั่วโมง
จริงค่ะ เอาให้ล่างงอกกันไปข้างนึง
เออ เออ เตรียมแพมเพิร์สไปนะคะ
เฮ้ย เพราะว่าไม่อยากเพราะห้ามลุก
ห้ามลุกเหรอ ห้ามลุกเลยเหรอ
ห้ามลุก
ห้ามลุก
เดี๋ยวพลาด
มีทุกรสแน่นอน เศร้าซึ้งตรึงใจสวยหล่อเท่
ถูก
ฟินจิ้นหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่มี
เอ้ย
อันนี้เอาออกเออ
อ่าแต่มาครบแน่นอน
มีครบแน่นอนค่ะ
มีครบทุกอย่าง
เออถ้าถามโจลินเรื่องเรื่องคลิปที่หนูไปกินข้าวต้มใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> อะยังไงยังไงเออ
คือหนูแค่ไปกินข้าวต้ม แล้วก็พี่ๆเขาชวนคุยอะไรเงี้ย แล้วก็คุยแล้วก็แบบ มีความแบบพูดถึง product อะไรเงี้ยเราก็มีความแบบเอ้ยสนิทชิดเชื้อกับ product นะเขาเรียกไปชื่อศิลปินเราก็เลยบอกว่าพี่คะต้องเปลี่ยนนะคะเป็นเรียกเป็นโฟอีฟ
เออ
กับเป๊ปซี่ของเป๊ปซี่ว่าเปลี่ยนเป็นโฟอีฟนะคะเขาก็แบบโฟอีฟเหรอใครน่ะแล้วมีพี่พนักงานอีกคนเดินมา น้องหน้าคล้ายๆโฟอีฟนะ อุ้ยจริงเหรอพี่ นี่ก็เตรียมเลยมาแน่ น้องเล่นเป็นนาคหรือเปล่า ถูกวงแล้วผิดคนไปหน่อยก็เป็นไวรัลขึ้นมา
เออรู้สึกไงบ้างครับแบบโออีหรือเปล่า
เฮ้ยเอาเอาจริงๆดีใจค่ะอย่างน้อยเราก็คล้ายคนในโฟอีฟเนาะเราก็แบบมีความคล้ายๆคลับคากับคนในวงนี้อะไรเงี้ยก็ดีใจที่มีคนรู้จักโฟอีฟแหละค่ะ
เอออย่างที่มันเราก็เราก็ปั่นต่อนะ
เราก็สนุกอยู่แล้วเรา enjoy
มีคนทักผิดบ่อย
บ่อยค่ะจนจน จนจินเอาบางทีเปิดรูปโฟอีฟมายังแบบอันนี้ใคร ฉันหรือเธออะไรเงี้ยมีบ้างบางจังหวะค่ะ
ส่วนมากเขาทักเป็นใครบ้าง
ถ้าเป็นไมค์แล้วส่วนใหญ่ค่ะ
ใคร
เหมือนเหรอคะ อาจจะ
เคยคุยกันไหมเคยคุยกันไหมว่าเอ้ยเราเหมือนกันปะ
ก็ถามว่านี่ว่าเหมือนไหมแต่มันมันก็มีบางทีทำทรงผมคล้ายกันหัน
อ่าแล้วไงว่าไง
อ่าอ่าอ่าใช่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 
หลังก็โดนในวงทักผิดก็มีใช่
ขนาดเพื่อนในวงทักผิดเองเหรอคะ
มี
มันผมเหมือนกันเลยอะค่ะ
ใช่บางทีแบบคล้ายๆกันในวงอะไรเงี้ยพี่ๆทีมงานก็จะเรียกชื่อถูกชื่อผิดบ้างก็จะชินๆกันไป
เออ
แต่เราก็สวยเหมือนกันแหละเนาะ
โอ้ยก็
ในแง่เลยเราสวยเหมือนกันเออ
เออไออย่างตัวเองมันเป็นมาเสียไปบางคนนะว่าหน้าหน้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยหน้าเหมือน
เหมือนมา อืมคือไมค์มันสวย หนูก็เลยไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะไรยังไงเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ก็เหมือนคนสวยอะไรอย่าง
แต่เราก็สวยนะ
แต่เราใช่เราก็สวยอยู่แล้ว
เออ
เอ้ยเหมือนโจลินก็ดีเหมือนไมค์ก็ดี คือเหมือนใครในโฟอีฟคือดีหมด
เอ
คือเลิศเรา
อ
happy อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่การที่แบบทักบอกว่าหน้าเหมือนโฟอีทำนี้เป็นยังไง
เฮ้ยหน้า ก็ ให้โอกาสหนูได้แต่งหน้าอาจจะใช่ตอนนี้ขอไปแค่เหมือนไปก่อนเพราะหน้าสดอะไรเงี้ยแล้วได้แต่งหน้าอาจจะใช่เลย
เราจะยกเราจะยก
ปกติหน้าสดออกข้างนอกแบบไหมคะ
ตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่เพราะเราแต่งหน้าบ่อยเราก็ต้องมีเวลาแบบได้พักหน้าให้ฟื้นฟูบ้าง
เรียกว่าวันว่างคือหน้าสดเลย
ใช่
เรามั่นเลย
มีบ้างค่ะลิปนิดหน่อยให้ feel feel แบบเอ้ยเลือดฝาดเบาๆอะไรเงี้ยเน้น joy เน้น feel
แสดงว่ารอบหน้าเขาต้องมาแต่งเต็ม
เจอแน่รอบหน้าเขาต้มหนูใส่ฟูฟูไปกระโปรงให้เขารู้ไปเลยพร้อม
เออกระโปรงสั้น
perform
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ